รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมวุฒินันท์จันมานะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะครับบริเวณลานสยามมินนะครับสังเกตง่ายๆลานแห่งนี้จะอยู่ตรงข้ามพระสยามเทวาธิราชนะครับที่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วครับวันนี้ครับเขามีการจัดกิจกรรมยิ่งใหญ่เลยนะครับเรื่องของความปรองดองและความสามัคคีของคนในชาตินะครับรวมถึงเป็นการคืนความสุขให้กับคนที่นี่ด้วยโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรครับซึ่งในวันนี้ครับเราจะมารับรู้ในเรื่องของบรรยากาศ และก็กิจกรรมภายในงานกันนะครับว่ามีความน่าสนใจขนาดไหนซึ่งตอนนี้นะครับบริเวณลานสยามมินนะครับจะมีการจัดซุ้มต่างๆนะครับมาให้พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธงฟ้า สินค้าราคาประหยัดนะครับจะอยู่รายรอบพื้นที่ลานสยามมินเลยนะครับก็มีพี่น้องประชาชนนะครับแวะเวียนมาเยี่ยมชมกันเป็นจำนวนมากแล้วก็มาใช้บริการจากหน่วยงานภาครัฐซึ่งมีหลากหลายมากเลยนะครับอย่างที่บอกก็คือวันนี้จะเน้นในเรื่องของเกษตรกรเป็นหลักนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูว่าภายในงานครับจุดที่น่าสนใจจริงๆที่ทางหน่วยงานภาครัฐนั้นมาคืนความสุขให้กับประชาชนนั้นมีอะไรบ้างครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะครับท่านภัครธรเทียนชัยครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาเห็นรอยยิ้มมาเห็นความสุขของคนที่สระแก้วโดยเฉพาะการจัดงานในวันนี้คือคืนความสุขให้กับชาวนาทำไม กิจกรรมตรงนี้เริ่มต้นขึ้นมายังไงครับเกิดแนวคิดยังไงครับท่าน
คืออย่างนี้ครับคือ เนื่องจากสืบเนื่องจากคสชเนี่ยนะครับได้มอบหมายให้ทางจังหวัดเนี่ยนะครับ
ครับ
ตั้งศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อที่จะให้คนในชาติเนี่ยรักกันแล้วก็คืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ
ในวันนี้เนี่ยจังหวัดสระแก้วได้จัดงานคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชน โดยที่พวกเราเนี่ยร่วมมือกันทุกฝ่ายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดทหารบกไม่ว่าจะเป็นที่ทำการปกครองส่วนราชการต่างๆองค์การบริหารส่วนจังหวัดและก็เทศบาลเมืองอรัญประเทศเนี่ยพวกเราได้ร่วมกัน
ครับ
จัดงานสร้างความรักความสามัคคีความปรองดองสมานฉันท์ขึ้นนะครับแล้วก็มีกิจกรรมมากมายเหลือเกินนะฮะที่เราจัดให้เนี่ยนะครับก็คือตั้งแต่ภาคเช้ามาเนี่ยมีการตั้งแต่ฉายหนังนะสมเด็จตำนานสมเด็จพระนเรศวรเพื่อให้เด็กนักเรียนแล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยมาดูแล้วก็จะได้เกิดความรักชาตินะครับ
ครับ ครับ ครับ
นอกจากนั้นเราก็จะมีกิจกรรมสินค้าราคาถูกมามอบให้กับพี่น้องประชาชนที่มาจากทุกอำเภอนะฮะของจังหวัดสระแก้ววันนี้มากันหลายพันคนนะครับแล้วก็
ครับ
นอกจากนั้นเราก็มีกิจกรรมสนุกๆนะฮะให้พี่น้องประชาชนมาร่วมแข่งขันทานขนมจีนปรองดองแข่งกันแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มาพบปะกันพูดคุยกันได้มีได้มีกิจกรรมร่วมกันนะครับแล้วก็มีหลายๆสิ่งหลายอย่างแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับที่สำคัญก็คือเราก็เลยได้นำเอาเรื่องของเอาชาวนาตัวแทนชาวนาเนี่ยมาประมาณพันคนนะฮะมารับรู้ในเรื่องการขึ้นทะเบียน
ครับ ครับ ครับ
ในเรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะฮะเพราะว่าทางคสช.เนี่ยให้ความสำคัญกับพี่น้องชาวนามากนะครับว่า
ครับ
จะได้ในปีต่อๆไปเนี่ยพี่น้องชาวนาจะได้ไม่ไม่เป็นปัญหาอีกนะในเรื่องของการขายข้าวในเรื่องของต้นทุนที่สูงต่างๆเนี่ยนะฮะเราก็นำความรู้ในเรื่องของการลดต้นทุนมาให้ทำยังไงนะในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีในการทำนาทำยังไงนะครับแล้วก็ทางจังหวัดก็ประสานกับพี่น้องชาวนาที่เช่าที่เขาเนี่ยว่าก็ขอให้ลดค่าเช่าลงมาเพื่อให้พี่น้องชาวนานั้น
ครับ ครับ
ได้มีค่าใช้จ่ายเนี่ยลดลงนะฮะซึ่งกิจกรรมต่างๆแล้วก็มีดนตรีนะฮะจากจังหวัดทหารบกจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีเยอะมากเลยครับวันนี้มีกิจกรรมทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเนี่ยก็คือเป็นการสร้างความรักความสามัคคีแล้วก็ให้ความสุขกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสระแก้วนะครับ
ครับ ครับที่ท่านผู้ว่าเดินเข้ามาภายในงานเห็นรอยยิ้มพี่น้องประชาชนแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับท่าน
คือผมดีใจอยู่แล้วฮะเพราะว่า ความที่เราเห็นพี่น้องประชาชนมีความสุขเนี่ยอันเนี้ยก็คือสิ่งที่เราตั้งใจทำมานะฮะเพราะว่าพวกเราหัวหน้าส่วนราชการที่ทำงานมาด้วยกันเนี่ยจุดมุ่งหมายหลักของเราก็คืออยากเห็นพี่น้องประชาชนเนี่ยมีความสุขนะมีความรักความสามัคคีไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะฮะซึ่งพอเราเห็นภาพต่างๆเหล่านี้สิ่งที่เราทำมาช่วยกันทำมาเนี่ยเราไม่เหนื่อยเลยแล้วสิ่งที่เราอยากทำมากที่สุดคือเราอยากให้
ครับ ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านได้เห็นถึงความรักของความสามัคคีของคนในชาตินะอย่างน้อยเนี่ยถ้าท่านได้เห็นภาพเหล่านี้เนี่ยท่านก็จะมีรอยยิ้มด้วยความสุขเราก็อยากทำให้พระองค์ท่านได้เห็นนะครับ
ครับนอกจากนี้จังหวัดสระแก้วเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่ มีเรื่องของพลังงานทดแทนหรือว่าในเรื่องของเกษตรเนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญเป็นระดับต้นๆเลยเป็นยุทธศาสตร์หลักๆของจังหวัดด้วยตรงนี้นะครับท่านผู้ว่ามีแนวคิดที่จะสานต่อตรงนี้ต่อไปอย่างไรในอนาคตครับท่าน
คืออย่างนี้ครับ คือจังหวัดสระแก้วของเราเนี่ยมีพี่น้องเกษตรกรเนี่ยถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ทำอาชีพทางการเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คือที่ผมคิดว่าจะเราจะเอาจังหวัดสระแก้วเป็นเมืองแห่งพืชพลังงานทดแทนเนี่ยก็เพื่อที่ว่าเราได้ประโยชน์หลายอย่างนะ
ครับ
การเป็นเมืองแห่งพืชพลังงานทดแทนเนี่ยพี่น้องเกษตรกรเนี่ย ทำพืชผลทางการเกษตรแล้วเนี่ยนะฮะ สามารถเอาที่มันเหลือเนี่ยที่มันมาจากผลิตผลทางการเกษตรทางทางที่มาจากพืชเนี่ยไม่ว่าจะเป็นต้นเป็นใบเป็นอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเง่าต่างๆเนี่ยสามารถเอามาทำเป็นพลังงานได้เอามาทำเป็นเชื้อเพลิงได้นะครับเราก็เลยคิดว่า การทำพลังงานทดแทนเนี่ยนะฮะเราอาจจะทำเป็นในลักษณะของเอา พืชต่างๆมาทำเป็นเป็นเชื้อเพลิงแล้วในขณะเดียวกันเราอาจจะมีโรงไฟฟ้าชีวมวลขึ้นมาเพื่อรองรับตรงนี้นะฮะแล้วก็เมื่อเรา
ครับ ครับ
มีต้นทุนอยู่แล้วก็คือมีพืชมีอะไรอยู่แล้วเนี่ยเราสามารถเอาไปผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าได้แล้วก็ก็เป็นพลังงานมาใช้ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลยกำหนดให้จังหวัดสระแก้วเนี่ยเป็นจังหวัดแห่งพืชพลังงานทดแทนนะหลักๆก็เป็นอย่างนั้นครับ
ครับ แล้วทีนี้จากวันนี้ไปครับท่านผู้ว่าคาดหวังกับกิจกรรมในวันนี้ต่อไปอย่างไรในอนาคตครับ
คือเราเราจริงๆจังหวัดสระแก้วเนี่ยเราเป็นจังหวัดแห่งความรักความสามัคคีอยู่แล้วเป็นจังหวัดแห่งความสุขอยู่แล้วแล้วเราก็ดำเนินการสิ่งต่างๆเหล่านี้ต่อเนื่องนะฮะผมผมอยากจะบอกให้เห็นเป็นรูปธรรมเลยก็ได้ว่า
ครับ
จังหวัดสระแก้วเนี่ยเราน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้
ครับ
นะครับแล้วเราก็ส่งเสริมโดยเราใช้ว่าจังหวัดสระแก้วเมืองแห่งความสุขภายใต้ สี่ดี วิถีพอเพียงนะ สี่ดี ของเราก็คือ ทำให้คนทุกคนเป็นคนดี ทำให้คนที่ทุกคนเป็นมีสุขภาพดีทำให้ทุกคนมีรายได้ดีทำสิ่งแวดล้อมให้ดีเราคิดว่าถ้าเราทำสี่สิ่งเนี่ยครบแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสระแก้วจะมีความสุขอย่างยั่งยืนแล้วก็
ครับ
บ้านเมืองของเราก็จะดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมาปรับใช้กับกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ครับ
ครับ ครับสุดท้ายครับท่านว่าอยากจะบอกเล่าถึงความสุขของพี่น้องชาวสระแก้วในวันนี้ให้ท่านผู้ชมทั่วประเทศได้รับทราบยังไงบ้างครับเชิญครับ
คือจริงๆความสุขของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับผมผมอยากจะบอกงี้ฮะว่าเริ่มต้นเนี่ยมันก็เป็นความสุขของตั้งแต่ข้าราชการลงมาก่อนนะพวกเราทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็ เราก็ถ่ายทอดสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปสู่พี่น้องประชาชนนะฮะแล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าพวกเราเนี่ยอยากให้เขามีความสุขเราทำทุกอย่างช่วยเหลือดูแลเขาทุกอย่างให้ความรักให้ความอบอุ่นนะคอยตอบคำถามคอยช่วยแก้ปัญหาให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาถึงวันนี้สิ่งที่เราเห็นจากรอยยิ้มของพี่น้องประชาชนจากความสุขที่เขามีเนี่ยมันทำให้พวกเรารู้สึกดีนะครับแล้วก็อยากเห็นพี่น้องคนไทยในทุกจังหวัดเนี่ยเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ
ครับผมต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดสระแก้วนะครับท่านภัครธรเทียนไทยเป็นอย่างมากนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้ขอบพระคุณท่านมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยวจะขออนุญาตท่านผู้ว่าเดินชมงานสักหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปชมงานนะครับวันนี้ว่ากิจกรรมที่ทางจังหวัดได้เอามาให้ความสุขกับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ประชาชนทั้งจังหวัดนั้นมีอะไรบ้างครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณสามารถชื่อวงศานะครับท่านเกษตรจังหวัดสระแก้วนะครับที่จะมาบอกเล่ากิจกรรมภายในงานของเรานะครับให้ท่านผู้ชมและก็ผมได้รับทราบกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ชื่องานเต็มๆเราใช้ชื่องานอะไรนะครับสำหรับงานวันนี้
ครับ ครับคืองานรณรงค์ขึ้นการขึ้นทะเบียนเกษตรกรและถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตข้าวคืนความสุขให้กับ ให้กับชาวนาครับ
ซึ่งวันนี้กิจกรรมมีตั้งแต่ช่วงเช้านะครับท่านผู้ชมมีการแสดงมีกิจกรรมให้พี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะชาวนานะครับมาร่วมกิจกรรมกันอย่างคึกคักซึ่งบรรยากาศเนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้านี่คึกมากเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับตรงนี้ครับเราเอาความรู้อะไรมาถ่ายทอดให้กับพี่น้องเกษตรกรบ้างครับ
ครับ ครับวันนี้ในในงานเรามี จุ ได้เต้นเทศกาลทั้งหมดสิบสิบกว่าสิบกว่าหน่วยงานนะแต่หน่วยงานแรกที่เป็นหน่วยงานของสำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้วนะครับเอ่อเป็นเรื่องของเอ่อการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับแล้วก็เอ่อเทคโนโลยีการผลิตนะครับซึ่งมีเจ้าที่คอยบรรยายความรู้อยู่กับเกษตรกรที่มาดูงานครับ
ครับ อันนี้ ครับ อ๋ออันนี้คือตัวอย่างที่เราเอามา
ครับผม
ใช่ไหมฮะ อ๋อ อันนี้คือเขาบอกว่าเป็นข้าวสามสหายนะครับ ขอดูหน่อยนะจับหน่อยนะฮะ <laughs> สามสหายนี่มันยังไงครับ
มีมันมีข้าวข้าวหอมนิลข้าวไรซ์เบอร์รี่
อืม
แล้วก็ข้าวหอมมะลิร้อยห้าค่ะ
คือปลูกที่สระแก้วได้
ค่ะปลูก
ทำที่สระแก้วได้
ค่ะ ทั้งสามทั้งสามพันปลูกที่สระแก้วได้ค่ะ
ข้าวหอมนิล
ข้าวหอมนิลข้าวไรซ์เบอร์รี่
ข้าว ไรซ์เบอร์รี่
ข้าวหอมดอกมะลิร้อยห้า
และข้าวหอมดอกมะลิร้อยห้าคือทั้งสามพันนี้ก็คือจะส่งเสริมให้ปลูกในสระแก้วเนี่ยให้ได้ คุณภาพแล้วก็ดีที่สุด
ค่ะ ผลิตเป็นข้าวอินทรีย์จำหน่ายเป็นเป็นข้าวกล้องค่ะใส่แพ็คถุงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ปีหนึ่งกี่รอบครับที่นี่
ปีหนึ่งก็คือทำนาปังได้ด้วยสองรอบ
นาปีกับนาปรัง
นาปังค่ะ
สองรอบสำหรับที่นี่
ค่ะ
ตรงนี้คือเราก็มาเสริมหนุนเรื่องความรู้ให้กับชาวบ้านเพื่อให้ ผลิตผลผลิตให้ได้เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นซุ้มแรกเดี๋ยวขอบคุณมากนะครับอ่าเดี๋ยวไปซุ้มต่อไปกันเลยนะครับท่านผู้ชมทางด้านนู้น
ครับ ครับครับ
นะครับ
ครับซึ่งต่อไปเนี่ยเป็นของศูนย์ส่งเสริมอาชีพการเกษตร
อันนี้ศูนย์ส่งเสริม
ฉะเชิงเทรา ฮะ
พัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเสียงอาจจะดังหน่อยนะครับเพราะว่าการแสดงจะมีอยู่ตลอดนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นส่วนของพืชสวนนะครับ
ครับ
วันนี้เราอันนี้เป็นพี่ที่อยู่ทางด้านนั้นครับเชิญทางด้านนี้เลยครับ
อันนี้อันนี้ครับอันนี้เชิญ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 นะเชิญ
โอเคเชิญตรงกลางเลยครับพี่มาตรงนี้เลยมาตรงนี้เลยอ่า วันนี้เราเอาอะไรมาให้พี่น้องเกษตรกรบ้างครับในการคืนความสุข
อ๋อวันนี้เรา มาถ่ายทอดความรู้เรื่องการปลูกมะนาวในวงซีเมนต์
มะนาวในปูนซีเมนต์
ในวงบ่อซีเมนต์ซึ่งตอนนี้กำลังทำรายได้กับเกษตรกร
มันดีกว่าปกติยังไงครับ
คือการดูแลรักษาง่ายกว่า การดูแลรักษาให้มันเจริญเติบโตและได้ผลผลิตตามที่เราต้องการเราสามารถบังคับจะออกเดือนไหนก็ได้ ถ้าปลูกในวงซีเมนต์
ความสนใจของพี่น้องเกษตรกรเป็นยังไงบ้างจากที่เราเอามาให้ความรู้วันนี้
ก็จากวันเช้านี้ก็ประมาณเกือบสามสิบรายที่มาถามที่จะหันกลับไปลองทำ ทำเป็นเสริมรายได้จากทำนา เพราะสามารถปลูกในที่ที่ไม่ทำนาปลูกได้ในบริเวณบ้าน หรือเวรที่ไม่ทำนาเราใช้ที่วงที่เวรวงแล้วก็ปรับปรับวัสดุปลูกเสร็จแล้วก็ปลูก
อ๋อ
แล้วดูแลรักษาประมาณแปดเดือนก็ให้ผลผลิต
ผมแปดเดือนให้ผลผลิตได้แล้ว
ครับเริ่มได้ให้ผลผลิต สามารถปลูกไว้รับประทานเองถ้าครอบครัวละสามต้นสี่ต้นเนี่ยก็พอแล้วไม่ต้องซื้อ
อ๋อก็
คือบริโภคในครัวเรือนก่อนถ้าเหลือไอ้นั้นเราค่อยขาย
ก็เข้าสู่หลัก
เศรษฐกิจพอเพียงครับคือมีข้าวแล้วก็มีมะนาวไว้ประกอบอาชีพ
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อืมอันนี้เอาอะไรมาแจกครับเนี่ย
อันนี้ก็มีเป็นพันธุ์ผักมีทั้งพริกมะเขือมะละกอที่ปลูกไว้เศรษฐกิจพอเพียง
พันผัก
หาวิธีการไงไปซ่อนคนมาได้
ไว้กินเอง
อ๋อ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งชุดก็หกต้นก็พอกินสำหรับครอบครัวนึงแล้ว
อันนี้คือเราเตรียมมาไว้แจก
ครับ
ใช่ไหมฮะ
เกษตรกรที่เอาไปปลูกไปปลูกไปปลูกไว้บริโภคในครัวเรือน
อันนี้เตรียมไว้แจกนะ อ๋อ ใครที่มางานนี้ ลงชื่อรับไปเลย
ก็ส่วนใหญ่จะลงชื่อไปแล้วเราก็แจก
แจกเลย
ถ้าเกษตรกรสนใจก็แจก
โอ้โหโอเคครับผมขอบคุณมากครับพี่อ่าเดี๋ยวไปต่อด้านนู้นนะครับ อันนี้เป็นของศูนย์ ส่งเสริมวิศวกรรมเกษตรที่หนึ่งมาจากชัยนาทเลยครับเนี่ย
อันนี้ อันนี้จากชัยนาทจากชัยนาทครับ
โอ้สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ เดี๋ยวเชิญพี่แล้วกันเดี๋ยวตรงกลางนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่าสอบถามนิดนึงนะครับ
ครับผม
วันนี้เราเอาเทคโนโลยีความรู้อะไรมาให้พี่น้องเกษตรกรบ้างครับ
อ๋อในเรื่องของการใช้บำรุงรักษาเครื่องยนต์เกษตรนะครับเครื่องจักรกลการเกษตรทำยังไงจะให้เครื่องยนต์ของเราทนไม่ต้องซ่อมบ่อยเพราะอันนี้ลดปัญหาเกษตรกร
อืม
เสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงตัวนี้เยอะ
อ๋อ
นะครับ เราก็เลยเอาตัวนี้มาแนะนำ
ครับ
ครับ
อย่างอันนี้คือคือเครื่องยนต์ยังไงฮะ
อันนี้คือตัว ตัวอย่างเครื่องเครื่องยนต์ที่เกษตรกรมีใช้อยู่แล้ว
อันนี้คือที่ใช้กับรถไถ
ใช้กับรถไถเดินตามเครื่องสูบน้ำพวกนี้ครับ
อ๋อคือสามารถแล้วจับใช้กับรถไถได้ด้วยเคาะไปใช้ทำเป็นเครื่องสูบน้ำก็ได้
ได้ครับ ได้ครับ
อ๋อมีการดูแลยังไงพี่อธิบายคร่าวๆแล้วกันนะเป็นความรู้หน่อย
ก็ ก็คือในเรื่องที่เราเอามาตรงนี้ก็คือในเรื่องของอ่าที่เกษตรกรสามารถทำเองได้นะครับ
ครับ
ก็คือเรื่องของหม้อกรองอากาศ
อืม
นะครับที่จะทำยังไงให้แหวนลูกสูบ ของเครื่องยนต์ตัวนี้มันทนนะครับส่วนใหญ่เกษตรกรทั่วไปเนี่ย เครื่องไม่มีกำลังจะโทษแหวนลูกสูบหลวมก่อนนะครับแต่ไม่ได้ดูตัวกรองอากาศ
อ่า
เหมือนเราเป็นหวัดนะ
อืม
นะครับเราจะหายใจไม่สะดวก
ครับ
ถ้ากรองอากาศตัน นะครับ ไอตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ก็เหมือนกันถ้าตันอากาศเข้าได้น้อยเครื่องก็ไม่มีกำลัง
อื
นะครับ
ม
นะส่วนใหญ่เราจะเน้นสามกรองกับหนึ่งน้ำมันเครื่อง นะครับ
อ๋อ
หนึ่งร้อยชั่วโมงให้ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วหนึ่งร้อยชั่วโมงให้ ล้างไส้กรองน้ำมันโซล่าหรือน้ำมันเชื้อเพลิงตัวนี้นะครับเพื่อรักษาชิ้นส่วนที่มีราคาสูงอย่างเรื่องของปั๊มนะครับ
อืม ครับ
บ้านเราผลิตเองไม่ได้
อืม
นำเข้ามันถึงแพง
อ๋อ
นะ <laughs> ครับเราก็เลยมาแนะนำในเรื่องของการ บำรุงรักษาตัวนี้
คือเป็นความรู้พื้นฐาน
ครับ
นะฮะให้พี่น้องเกษตรกรสามารถประหยัดต้นทุน
ครับ
ด้วยการดูแลแล้วก็บำรุงรักษา
ครับ
ของตัวเองที่มีใช้อยู่แล้ว
ของตัวเองครับครับและสามารถทำเองได้
ง่ายง่าย
ไม่ต้องไปจ้างช่างครับ
ง่ายๆเลยนะครับโอเคขอบพระคุณมากนะครับ
ง่ายง่าย ครับผมครับผมครับ
อ่าถัดไปนี่จากชัยนาทนะครับ ถัดไปจากที่ไหนครับท่าน
เอ่ออันนี้จะปักสถานีพัฒที่ดินสระแก้วนะครับ
ที่ดินสระแก้ว
ครับ อันนี้ก็
นะครับ
บริการเอ่อน้องน้องมา มานำเสนอหน่อย อันนี้คือ เจ้าที่ของสำนักงานที่ดินจังหวัดสระแก้วครับ
อ๋อ นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวด้านนี้เลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
ก็
เดี๋ยวขยับตรงนี้เลยครับ
ค่ะ
<laughs> วันนี้เอาอะไรมาให้พี่น้องเกษตรกรบ้าง
ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ก็ลดต้นทุนค่ะ โดยมีหัวเชื้อสำหรับการทำปุ๋ยหมักเป็นพอดหนึ่งแล้วก็จะมีน้ำหมักชีวภาพ ก็คือตัวนี้เป็นน้ำหมักชีวภาพ สูตรฮอร์โมนน้ำนม
อืมขอดูเลย
อ่าค่ะ
นะฮะ
ตัวนี้หมักจากน้ำนมเป็นนมกล่องแล้วก็แล้วก็กากน้ำตาลแล้วก็หัวเชื้อจุลินทรีย์ ก็ให้ เกษตรกรตัวนี้นะคะ เอาตัวนี้ไปใช้ได้เลย เอาตัวนี้สองช้อน ละลายน้ำเป้หนึ่งยี่สิบลิตร
อืม
ฉีดพ่นรดน้ำต้นไม้ ฉีดพ่นเป็นฮอร์โมน ถ้าเกิดเอาไปรดน้ำต้นไม้ก็จะเป็นปุ๋ย ฉะนั้นวันนี้เกษตรกรได้ทั้งปุ๋ยทั้งฮอร์โมนไปค่ะ
พร้อมเลย
ใช่ค่ะ
ใช้กับคนไม่ได้นะ
ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวจะงามค่ะพี่
<laughs>
แต่อันนี้ก็จะเป็นหัวเชื้อให้ไปทำเองด้วยค่ะ
อ่า
อันนี้สำหรับไปทำปุ๋ยหมัก แล้วเราจะมี
นี่
เราจะมีเชื้อราไตรโคเดอร์มาป้องกันโรคมาด้วย รากเน่าโคนเน่าเป็นซองสีฟ้านะคะ
อันนี้คือทำมาแจก
ทำมาแจกค่ะ อันนี้อันนี้พร้อมใช้เลย แต่อันนี้เกษตรกรต้องไปขยายเชื้อต้องไปทำเองที่ที่บ้านด้วยเรามีให้
อ๋อคือนอกจากมาแจกแล้วเราก็ให้ความรู้
ถูกค่ะ
พี่น้องเกษตรกรมีการแนะนำ
ถูกค่ะ ใช่ค่ะ
ว่า ใช้แบบไหนอย่างไร
ต้องทำยังไงใช่ค่ะ ถึงจะลดต้นทุนค่ะ ก็ถ้าเกษตรกรมีปัญหาก็จะมาปรึกษา ก็เอ่อข้าวเอ่ยผักเอ่ยเป็นโรคอะไรเงี้ยค่ะ ก็มาปรึกษาเพราะทางพัฒนาที่ดินก็จะมีน้ำหมักชีวภาพสูตรนี้คือแจกให้ฟรี
อืม
แต่ถ้าเกษตรกรมีปัญหาพวกโรคแมลง เราก็จะแนะนำเป็นการหมักเป็นสมุนไพรไล่แมลง ก็จะแนะนำให้ว่าควรจะไปหมักอะไรในการว่าป้องกันแมลงนะคะ
อืม อืมหรือ
อาจจะเป็นเอ่อบอระเพ็ดเอ่อสะเดาหางไหลหนอนตายหยากค่ะ
อืมหรือจะปรึกษาเรื่องสภาพดินอะไรก็ได้
ใช่ค่ะถ้าเกษตรกรเก็บตัวอย่างดินมาส่ง เอาเอาตัวอย่างดินมา เราก็จะเอาตัวอย่างดินเนี่ยส่งไปวิเคราะห์ให้ และจะส่งผลทางไปรษณีย์กลับบ้าน
โอ้โห
ค่ะ
แม่มาคุ้มจริงๆนะครับผมขอบคุณมากนะครับอาคืนก่อนคืนก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับอาถัดไปนะครับ หน่วยนู้น อันนี้เป็น
อันนี้อันนี้ของชลประทานครับของชลประทาน
ชลประทานนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับเชิญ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 ท่านดูครับ
โอ้โหขออนุญาตนะครับ
ครับ
วันนี้เราเอาความรู้อะไรมาให้ความสุขกับพี่น้องประชาชนบ้างครับผม
ครับวันนี้นำเสนอเขื่อนพระสะทึง
เขื่อนพระสะทึง
เอามามาให้พ่อแม่พี่น้องแถวแถวอารันนี่ได้ดูแต่จริงๆพระสะทึงเนี่ยอยู่ในเขตของวังสมบูรณ์นะครับ
ประโยชน์ของเขื่อนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็สามารถที่จะบรรเทาความเดือดร้อนจากการถูกน้ำท่วมซึ่งซึ่งอำเภอเมืองเนี่ยจะโดนทุกปีเขื่อนตัวนี้สามารถ
อันนี้เดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆหน่อยเนาะนะฮะ
สามารถ ที่จะเก็บน้ำได้เมื่อแล้วเสร็จเนี่ยจะเก็บน้ำได้หกสิบห้าล้านลูกบาศก์เมตร
ตอนนี้อยู่ดำเนินการในการก่อสร้าง
ครับผมอยู่ระหว่างได้ผลงานอยู่อยู่ที่ประมาณ
ใช่ไหมฮะ
ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะแล้วเสร็จ้เนี่ยในปีหน้าในปีห้าแปดเนี่ยตัวเขื่อนก็จะแล้วเสร็จ
โอ ห้าแปดก็ใช้งานได้
ก็สามารถเก็บน้ำได้ในปลายในสิ้นปีห้าแปด
เป็นแหล่งน้ำในการให้พี่น้องประชาชนใช้ในการเกษตรอุปโภคบริโภค
ครับ ครับแหล่งเพาะพันธุ์ปลาที่ท่องเที่ยว
โอ้โห
ครบเลยครับและอีกที่สำคัญคือบรรเทาความเดือดร้อนจากถูกน้ำท่วมที่อำเภอเมืองถูกน้ำท่วมทุกปีอยู่เนี่ยตัวนี้จะช่วยได้น้ำหกสิบห้าล้านจะเก็บไว้ตรงนี้ แล้วเราจะส่งใช้ตอนช่วงฤดูแล้งอันนี้ก็ไปใช้ให้เกษตรกรอีกประมาณ
อืม
สี่หมื่น ไร่
ครอบคลุมตรงไหนบ้างครับสี่หมื่นไร่
อ่าก็สี่ตำบลนะสี่ตำบลก็มีพวกอ่ามีอ่าวังใหม่ วัง ทุ่งมหาเจริญ
ครับ
อ่าแล้วก็ พระเพิง อ่าตาหลังใน
อื
สี่สี่ตำบลนี่ครับสี่หมื่นไร่
ครับ แล้ววันนี้ที่เรามานอกจากในเรื่องของโครงการอ่างเก็บน้ำคลองพระสะทึงแล้ว
ครับ
เราเอาความรู้อะไรมาเสริมให้กับพี่น้องประชาชนบ้าง
ก็ก็
ให้ความรู้เขา
ก็ในในส่วนหนึ่งที่ที่จะบอกของของอารันเนี่ยก็คืออารันเนี่ยถูกน้ำท่วมประจำ
ครับ
เป็นมาในระยะสองสามปีเนี่ยจะถูกท่วมท่วมเราก็มีแนวทางที่จะแก้ไขให้ ในการที่จะ
อ๋อ
บรรเทาความเดือดร้อนจากการถูกน้ำท่วมแนวทางแก้ไขเช่นการขุดในในคลองโพโมโหดเนี่ย
ครับ
ซึ่งเป็นตัวหลักที่จะทำให้น้ำท่วมอารัน มีแนวทางที่จะต้องขุดลอก
ครับ
ทำแก้มลิง
อืม
แล้วแล้วทำทางผันน้ำเบี่ยงตัวเมือง ไม่ให้ให้ผ่านตัวเมืองให้ออกไปทางปลายซะนะครับซึ่งน้ำน้ำก้อนจากพรหมโหดเนี่ยก็จะจะไม่ผ่านอารัน โดยแนวทางแนวทางที่เราเราเห็นเส้นตรงนั้นนะครับ
ครับ คือเรามาบอกวิธีการ
ครับ
แนวทางที่เราพร้อมที่จะดำเนินการให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ
ในเรื่องของการบรรเทาปัญหา
ครับ
อุทกภัยหรือว่าน้ำท่วม
ครับ ครับอยู่อยู่ก็อยู่ในขั้นที่เราเราเตรียมความพร้อมแล้วเราจะศึกษาแล้วก็
สบายใจได้
ถ้าผ่านในเรื่องนี้แล้วเราก็จะเตรียมทำเรื่อง ตัดเข้าแผนงบประมาณต่อไปนะครับ
คือพี่น้องสบายใจได้
ก็ก็ใน
อนาคตหาทางแก้ไข
ในระยะ ในระยะนี้ก็คงจะต้องรับไปก่อนแต่ว่าใน ซึ่งเมื่อไม่ไกล ผลการศึกษาแล้วก็ ความพร้อมของกรมชลประทานแล้วมีการก่อสร้างแล้วชาวบ้านคงอารันคงจะได้
มีความสุขเพิ่มขึ้น
ทำไงครับพวกเราช่วยต้อนคนเขาหน่อยไหม
มีความสุขในการปลอดภัยจากน้ำท่วมนะครับ
ครับก็ต้องขอบพระคุณมากๆนะครับที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้นะครับขอบคุณครับอ่าเชิญท่านเกษตร
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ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 
ต่อ นะครับไปทางไหนต่อครับเรา
อันนี้ก็ของประมงจังหวัดครับประมงจังหวัดมาเชิญเชิญท่านประมงครับ
ประมงจังหวัดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สำนักงานประมงจังหวัดนะฮะ
ครับวันนี้เราเอาอะไรมาให้พี่น้องเดี๋ยวขยับทางนี้นะครับแป๊บนึงครับอ่า
เอา เอกสารทางด้านวิชาการนะแล้วก็ให้ความรู้ทางด้านวิชาการทางด้านประมงนะฮะพอดีเอกสารเนี่ยเราเอามาแล้วก็มันจะใกล้ๆจะหมดนะฮะก็เพิ่งเอามาเสริมใหม่
ครับ โอ้โหได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนเยอะมาก
นะฮะ มากมากแล้วก็เรามีพันธุ์ปลามาด้วยนะพันธุ์ปลามาแจกแล้วก็ปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาติด้วยครับ
ไอ้พันปลานี่แจกฟรีเลยเหรอฮะ
แจกฟรีแล้วก็ปล่อยเลยธรรมชาติ
ไม่ไม่เสียตังค์เหรอครับ
ไม่ไม่เสียตังค์นะฮะ ไม่ไม่เสียตังค์ฮะ
เราเอาพันอะไรมาไหมครับบ้างวันนี้ครับจะมาแจก
เอ่อเป็นเป็นปลาปลานิลนะฮะเป็นปลานิล
อืมแล้วโดยโดยส่วนใหญ่แล้วในในภูมิภาคของจังหวัด สระแก้วเองก็ดีหรือว่าอำเภออรัญประเทศตรงนี้ครับเหมาะสมกับการในเรื่องของประมงนี่ประเภทไหนยังไงปลาชนิดไหนยังไง
คือถ้าส่วนใหญ่แล้วทางด้านจังหวัดสระแก้วเนี่ยคือเป็นทางประมงน้ำจืดนะฮะและเกษตรกรไว้ว่าจะเลี้ยงไม่ได้เลี้ยงเชิงพาณิชย์หรือเชิงธุรกิจเลี้ยงไว้เพื่อบริโภคนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลานิลกับปลาดุกแล้วก็มีกบบ้างนะฮะ
คือวันนี้เราก็มาให้ความรู้เต็มที่สำหรับคนที่สนใจว่าอย่างที่บอกนะครับโบชัวหมดไปแล้วนะ
ครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาอีกครับ
ช่วงหนึ่ง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีมาเสริมอีกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับครับผมขอบคุณมากนะครับ ครับเดี๋ยวถัดไปทางด้านนู้นนะครับ อันนู้นเป็นในส่วนของ
อันนี้อันนี้ของสหกรณ์จังหวัดนะ
ของสหกรณ์นะฮะ
อันนี้ของเนี่ยอันนี้ท่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านสหกรณ์มาเองนะเชิญเชิญท่านสหกรณ์นะ
ท่านสหกรณ์จังหวัดมาเองนะฮะ
มาเองเลยครับมาเองครับผม
ครับผมขออนุญาตตรงกลางเลยครับตรงกลางเลยอ่า
ตรงกลางตรงกลางเนี่ย
วันนี้เอาอะไรมาให้ความสุขพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสระแก้วบ้างครับ
เราเรามีความสุขสองเรื่องที่ที่จะมอบให้พี่น้องก็คือเรื่องแรกเรามีผัดหมี่ปรองดอง
ผัดหมี่ปรองดอง
อ่าผัดหมี่ปรองดองวันนี้ให้
ปรองดองยังไง
ปรองดองให้สมาให้ ชาวบ้านประชาชนเราเนี่ยได้ทานฟรีฮะ ทานฟรีให้มีความสุขได้ทานครีมของฟรีแล้วก็เป็นหมี่ที่เป็นผลิตภัณฑ์ของสหกรณ์เอง
อืม อ๋อ
เป็นหมี่ของสหกรณ์เองนะครับเราเชื่อมโยงกับสหกรณ์ในโคราชแล้วก็มาผัดผัดแจกแจกในงานนะครับ
อืมครับ
อันที่สองเนี่ยเราทำในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตที่คสช.ประกาศ
ครับ
เราคืนความสุขประชาชนก็คือตามประกาศของคสช.เนี่ย ได้มีนโยบายกำหนดโดยการค้าภายในกรมการค้าภายในเนี่ยกำหนดให้ราคาปุ๋ย
อืม
ได้ราคาถูกเนี่ยนะครับ
ไปดูหน่อยได้ไหมฮะด้านนู้นนะฮะขออนุญาตนะครับ
นะครับผมนี่นะครับตัวนี้
อ่า
มันมีมีอยู่สามตัวที่เกี่ยวข้องกับสหกรณ์ก็คือมีปุ๋ยมีพันธุ์ข้าวแล้วก็มียาปราบนะครับแต่ว่าสหกรณ์
ครับ ปุ๋ย เมล็ดพันธุ์
ที่นี่ของอรัญเนี่ยไม่ได้ขายยาปราบศัตรูพืชก็เลยก็เลยมีอยู่แค่สองตัว
อ๋อ
นะครับ ปุ๋ยแต่ละตัวเนี่ยทางกรมการค้าภายในก็ได้กำหนดราคาที่ลดราคาตั้งแต่ สี่สิบ บาทถึงห้าสิบ
ครับ
บาทต่อกระสอบ
อืม
ถือว่าเป็นการลดต้นทุนการผลิตให้ให้กับชาวนาไทย
โอ้ หน่วยงานภาครัฐพร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษา
ครับ
ให้ข้อมูล
ครับ
กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านอย่างแน่นอน
ครับ ทุกหน่วยในกระทรวงเกษตรเรามีศูนย์ ที่จะช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาเอาชาวไร่ที่มีปัญหาเราช่วยได้ทุกทุกอย่างทุกเรื่องของเกษตรกรนะ
อืมครับผมขอบพระคุณมากนะครับ
ครับผมครับผม
ครับผม ท่านผู้ชมครับนี่เป็นเพียงส่วนเล็กๆนะครับที่ทาง พี่น้องข้าราชการนะครับของจังหวัดสระแก้วโดยเฉพาะทางของกระทรวงเกษตรนะครับได้ดำเนินการเพื่อประชาชนนะครับโดยการคืนความสุขอย่างวันนี้ที่บอกนะฮะท่านท่านเกษตรคือในเรื่องของคืนความสุขให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา
นะ
วันนี้เราคาดหวังอะไรกับกิจกรรมที่เกิดขึ้นในวันนี้ต่อไปในอนาคตบ้างครับนิดนึง
อ๋อครับ คือวันนี้ครับคือทาง เกษตรกรที่มาร่วมงานวันนี้นะก็คือจะทราบนโยบายการลด ต้นทุนการผลิต ในการลดข้าวต้นทุนข้าวนะครับของมาตรการห้าลดของคสชนโยบายที่ห้าลดนะคือลดลดค่าปุ๋ยลดค่ายานะลดค่าสาร ลดค่าไถนะลดค่าพันธุ์ข้าวและลดค่าเช่านาอันนี้ได้รับความรู้นะครับ
ครับ
นอกจากนี้เรายังมีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวเรื่องขั้นตอนในการรับการช่วยเหลือภัยธรรมชาตินะครับพร้อมพร้อมทั้งยางพาราและกับเทคโนโลยีต่างๆที่ของหน่วยงานแต่งานกระทรวงเกษตรทั้งหมดมาร่วม
อืม ครับ โอ้มาจัดเต็มเลยนะครับ
มาจัดเต็มนะแล้วแถมบางหน่วยงานก็ยังมีอาหารมามาเลี้ยงด้วยนะและของเกษตรเองนี่ก็มีอาหารเลี้ยงมื้อเที่ยงทั้งหมดที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ
ครับ อืม
คือทุกคนที่มาเนี่ยมีได้รับความรู้อิ่มท้องนะครับแล้วก็นำความรู้ไปปฏิบัติได้เพื่อเผยแพร่ให้กับเพื่อนบ้านได้ได้ต่อไปด้วยครับ
เพราะอย่างที่บอกครับท่านผู้ชมจังหวัดสระแก้วเป็นหนึ่งจังหวัดในเรื่องของการทำพืชพลังงานทดแทนด้วยนะครับฉะนั้นได้การเกษตรเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งประเด็นหนึ่งเรื่องที่สำคัญเลยทีเดียวของจังหวัดสระแก้ววันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับท่านเกษตรจังหวัดเป็นอย่างมากที่พาผมมาเที่ยวดูนะครับไม่ได้เป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่ก็ได้ประโยชน์มากเลยทีเดียวนะครับและเชื่อว่าพี่น้องจังหวัดสระแก้วนั้นได้ความสุขอย่างแน่นอนนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ ครับ ครับครับครับสวัสดีครับ
วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะครับผมสองคนเดี๋ยวลาท่านผู้ชมไปพร้อมกันเลยนะครับเพราะว่ายังมีงานให้ดูอีกเยอะเลยนะครับเดี๋ยวต้องให้ท่านเกษตรพาไปดูอีกนะครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา